คุณเคยถามใจตัวเองไหมว่า กำลังใจของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เคยถามใจของคุณว่าจะอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีอะไรมาเติมเต็มเลย ครูเมญ่าคิดว่ากำลังใจก็คือพลังงานที่สำคัญอย่างหนึ่ง เป็นเหมือนน้ำมันของเครื่องยนต์ที่ช่วยให้คนเราเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ อย่างแน่นอน ซึ่งกำลังใจอาจจะมาจากคำชม อาจจะมาจากการช่วยเหลือหรือรางวัลต่างๆที่เราได้จากคนรอบข้าง เพื่อที่จะทำให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้น ในการทำหน้าที่ประจำวันของเรา หรือแม้กระทั่งการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของเราเป็นจริง กำลังใจสำคัญอย่างไรล่ะ กำลังใจสำคัญเพราะมันเป็นพลังงานที่จะช่วยให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้น และในชีวิตของคนเราไม่ว่าใครก็จะมีช่วงที่ล้มหรือเศร้าได้กันทั้งนั้น และการได้กำลังใจจากคนรอบข้าง ก็จะเป็นส่วนช่วยให้เรามีแรงเพื่อที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ หรือกลับมาเริ่มทำอะไรซ้ำได้อีกครั้ง ซึ่งเราอาจจะได้มากมายจาก การได้รับจากการคำชมหรือมิตรไมตรีจากคนรอบข้างของเราก็ได้ หากเราย้อนมองกลับไปในวันที่เรา ทุกข์เราท้อ และเราก็ควรที่จะ อยากได้กำลังใจจากคนรอบข้าง คนบางคนก็สามารถสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้ ถ้าหากว่าเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความต้องการที่จะอยากรู้อยากเห็น หรือมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว แต่เป้าหมายในชีวิตหรือความอยากรู้อยากเห็นพวกนี้ มันก็อาจจะมีจำกัดแค่ในวงแคบๆใช่ไหมคะ ไม่ใช่ทุกคนที่มีความอยากจะรู้อยากเห็นกระตือรือร้นที่จะทำ หรืออยากจะทำสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำ บางครั้งเราก็ใช้ก็เข้าใจว่างานที่อยู่ข้างหน้ามันสำคัญ แต่มันก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอน ถ้าหากว่าเราไม่ได้กินข้าวมาก่อน เราจะมีแรงหรือเปล่า ดังนั้นถ้าเราไม่มีกำลังใจมากพอ มันก็อาจจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ครูเมญ่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคน เริ่มต้นจากตัวเราเอง เราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวของเราเอง และคนรอบข้างก็จะช่วยส่งเสริมกำลังใจส่งต่อมาให้เรา ครูเมญ่า ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ด้วยความรักและความปรารถนาดีอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ครูเมญ่าออนไลน์เอ็กซ์เพิร์ทมีแต่สิ่งดีๆมามอบให้ สวัสดีค่ะ